เป็นมังกรดีกว่า
เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเอ้ยทำไมกูต้องกราบด้วยวะเอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Remnan กันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอบอสอะไรวะ บอสอะไรครับคุณ คุณเดอะเคสครับ
มาน่าจะเป็นหัวหน้าไซต์งานครับ
อ๋อหัวหน้าไซไซเลยครับ มา
คัตซีนมา
สถานที่นี้เป็นสถานที่ต่อสู้กับมังกรนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
อ้าว ก็ก็มังกรเหมือนเดิม
มังกรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มังกรหมดเอเวนเจอร์ โหดกว่าเก่า
ดู ดูนะครับว่ามันจะตึงขนาดไหน แต่ก็เคยชนะมาแล้วครับก็ easy อ่ะก็ไม่รู้จะพูดไง เทคนิคเดิมเนาะ
เออ
เทคนิคเก่าเนาะ ตอนหนึ่งนะเปลี่ยนลูกซองก่อน แล้วตัวรอไว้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 
บ่ต้องนั่นก็ได้เบ้ อีซี่
อืมอืมอืม อ้าว reload ต่อสิ อืมอืมอืม holy shit เออมึงทำอะไรนี่มึงทำอะไร
มันน้อยมาเบ้
ทำอะไรมาเลย โอเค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  ไปสมุน หมาน้อยที่น่ารักของข้าจัดการมัน โอ้ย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 ใจเย็นเย็น
เออ
เราคุยกันได้ นี่แน่จัดการมันหมาน้อย
เออเออ
อืมอืม อืมโอ้ย โอ้ยจุโอ้ยจุโอ้ยโอ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
แม่งเอ้ยบ่ได้เอาอันนั้นมา
เอายากันไฟมาไม่ได้เอามาวะแหละ อุ้ยอุ้ยเบิร์นสาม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 
เอามาแต่บ่ได้เสร็จ
อือหือ โอ้คนยังตึงมือเหมือนเดิมว่ะทุกคน อืม อืม เดี๋ยวคนเคลียร์มันน้อยไปนึง โอเคโอเคมันน้อยแต่โอเคเฮ้ย
ตาย ไอ้ตายเหี้ย
อ๋อ holy shit
มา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 กำลังบิง
กันลงไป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 
ยิงยิงยิงมาน้อยก็ยิงมาน้อยทางหลังยิงมาน้อยทางหลังเอ้า
เฮ้ยจุ๊บ นี่จุ๊บนี่แน่นี่แน่
ว้าว
อ่า reload เอา
จุดสั้นจุดสั้น เอาเลยเอาเลยตอนนี้แหละ
ไอตัวแทงด้วย อืม อุ้ยตายเอือ เอลมีปรีด <laughs> อ๋อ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 
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรของมึง มาละมาละมาละ อะไรของมึงอะไรของมึง ขอตึงๆไม่ได้หรอขอตึงๆไม่ได้หรอ
อืม
อืมอืมตึงละตึงละเริ่มตึงละ โอเคโอเคอืมหลบหลบหลบก่อน
อ๋อถึงระเบิดตัวเอง
อืมอู้ชิบหาย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงเผา โอ้ยโอ้ย
แป๊บนึงเด้อไอ้
โอ้ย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 
เชี่ยน้ำยาน้ำยาน้ำยากันไฟบอกมา
โอ้ยตอนนี้แหละยิงเข้ากลางอกมันเลยเอ้าลูกกระสุนหมด ไม่อยากใช้เลย
เคลียร์มันหน่อยอยู่
ไม่อยากใช้เลยถังลูกปืนอ่ะโอ้ย ไอเชี่ยนี่ลูกเออห้ามตายด้วยตัว เลือดมันหมดละใส่กดใส่คิวรัวๆเลย
โอ
โอเคโอเคเดี๋ยวมันไปเอาอย่าฟังเก็บได้ลูกปืนข้างหน้านะเดี๋ยวผมขอ
เคโอเค
ผมขอ โอ้ยเชี่ยปืนโอ้โห ปืนสั้นอย่างแรงอืม อืม อืม ฟึบออกมา ฮึบ อุ้ยไฟไหม้ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน อืมเล่นมันลุกเล่นมันเล่นมันลุก สวย มันเอาอีกแยะมันเอาอีกแยะมันทำไรนี่ ทำไรนี่ ทำไรนี่น้องเบ้าน้องเบ้า อืม
เอออย่าฟังยงแม่
วิ่งชาร์จ นี่
จกปืนอยู่
นี่ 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 จอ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 ทุกคนจอจอ ไม่ยอมตายเหรอยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรออือ
เออ โอเค
อือ
easy ครับ
อืมอืมอืม
easy ครับน้องๆ
อืมอืม
easy ครับน้องๆ
อืม อืมไปลูก
easy ครับน้องๆ
เอาลูกกระสุนหมดจ้า
easy น้อง
มาแล้ว
เออ
อืม
จะตายแล้วพี่
แล้ว มีปืนสั้นเราก็ใช้ปืนสั้นดิ อืม
เออถึกไฟไหม้ถึกไฟไหม้
เออ อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว one shot นี่แน
สว่ย
โอ้โห scav พันพันสี่
ไม่ได้เครื่องซ้ำ
เกาสู่อะดิ
ไม่ได้ของซ้ำ
ว้าวทีพอยต์อัพสาม
ได้ไปอัพสกินแล้ว
ว้าว ว้าว อัพไปเลย
ไม่ได้อัพไม่ได้เครื่อง
โอเคก็มังกรก็ผมนึกว่าจะไม่ได้สู้ให้ทุกคนดูแล้วแต่ก็สุดท้ายก็ได้สู้แล้วนะ
ไม่ได้เครื่องไปอัพซ้ำ easy ครับ
แต่ตอนผมมาสู้มันตึงกว่านี้มากๆเลยแหละแต่ตอนนี้ <laughs> มันแบบ easy แล้วโอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ